ก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ Motiva Ergonomix นะครับ แล้วก็เป็นไซส์ สี่ร้อย กับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี นะครับ ก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยนะครับ คนไข้ก็ส่วนใหญ่ก็แต่งชุดเป็นชุดเซ็กซี่เนาะเป็นสไตล์สไตล์เซ็กซี่
ค่ะชอบแต่งตัว
เป็น วี เจ ด้วย <laughs> ทำงานหลายอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อ่ะแนะนำตัวเลยแล้วกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมิวนะคะก็เอ่อทำหน้าอกกับคุณหมอทรงยศค่ะได้สองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนแล้วเนาะครับอ่า
ใช่ค่ะ
คุณมิวอายุเท่าไหร่นะครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดอะเนาะอ่าก็คือเป็นเอ่อทำทำงานคือเรียนมาฮะทางด้านเอ่อ
อ่า
ทางนิเทศทาง
ธุรกิจค่ะ
ธุรกิจอะเนาะแล้วก็มีทำงานที่เป็นพวก วี เจ อย่างนี้ด้วยทำเป็น
ใช่ค่ะ
เอ็ม ซี อย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบเอออยาก
อยากเสริมความมั่นใจในตัวเอง
อยากจะให้แบบเออดูเซ็กซี่ขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะปกติก็ใส่ชุดแบบเซ็กซี่นิดนึงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะบางทีก็บิกินี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใส่บ่อยแล้วต้องมาคอยนั่งดันอะไรแบบเนี้ยค่ะก็มีความคิดมาตั้งนานแล้วว่าอยากจะเสริมหน้าอกค่ะ
อ่า อ่า อืมก็ใส่ชุดแบบเป็นไซส์เดียวมั่งเกาะอกบ้างเซ็กเป็นเป็นแบบแนวเซ็กซี่หน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าถ้าถ้าหน้าอกใหญ่ขึ้นนิดนึงก็น่าจะดูธรรมชาติดูน่าจะดูแบบเออดีขึ้นแต่ว่าเราก็อยากได้แบบแนวธรรมชาติอยู่เหรอ
ดูดีขึ้นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงถึงเราคิดว่าใหญ่คือนมใหญ่อะมันก็จะมีใหญ่สองแบบใหญ่แบบธรรมชาติกับใหญ่แบบให้รู้ว่าทำ
อยากได้ ใช่
อ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าบางคนไปดูในท้องตลาดอะมีโฆษณาเยอะแยะว่านมแบบใหญ่ทรงนู้นทรงนี้ต้องหยดน้ำทั้งทรงเรียกชื่ออะไรต่างๆแต่ว่า
ใช่
จริงๆนะมันมีอยู่แค่สองสไตล์นั่นแหละคือสไตล์ธรรมชาติกับสไตล์แบบให้รู้ว่าทำอ่าแต่เราชอบแบบไหนอะ
ค่ะ ชอบแบบ slope แบบเข้ากับตัวค่ะเพราะว่ามีความ
คือไม่อยากให้แบบเห็นว่าเป็นบล็อกขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมก็เลยมาเลือกที่นี่แหละ
อืม ใช่
ยังไงรู้จัก Dreamclinicth มาจากยังไงบ้างครับ
มิวก็ดูรีวิวหลายเคสค่ะแล้วก็มี research เองแล้วก็ไปเจอคลิปพี่เปเปอร์ใน YouTube อะค่ะเขาก็รีวิว real ดีแล้วก็บอกรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะแบบหนูก็สนใจแล้วก็ไปดูเป็นแบบเคส by เคสที่แบบเปรียบเทียบก่อนหลังแล้วก็น่าจะชอบของคุณหมอที่สุดแล้วตั้งแต่ดูมาในในไทยอะค่ะ
ก็เพราะว่าชอบชอบเป็น natural look ไม่เอาแบบเอ่อ augmented look คือแบบ fake อ่ะไม่อยากให้ดู fake ถูกไหมเพราะว่าเราก็ดูไซส์มาตั้งแต่บ้านจากบ้านว่าสามร้อยกว่าแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอสามร้อยกว่าเนี่ยทุกคนก็ต้องแบบคิดแล้วว่าเอ๊ะถ้ามันไซส์ใหญ่เนี่ยบางคนหมอบางคนที่เขาทำแล้วแบบเป็นบล็อกมากๆเนี่ยเออบางมันก็จะเจอกันเยอะเนาะใช่ไหมเพราะมันไซส์ใหญ่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออต้องหาเทคนิคที่ที่ทำแล้วมันไม่เป็นบล็อกอืม
ใช่ค่ะ
ก็เทคนิคส่องกล้องเทคนิคยืดเนื้อให้ดีเนี่ยแหละของของที่ Dreamclinicth นะครับแล้วก็รวมถึงไฮบริดด้วยเนาะฉีดไขมันแต่ว่าอันนี้เราแบบเนื้อพอเราก็เลยคิดว่าอ่ะยังยังไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ถึงกับต้องฉีดไขมันร่วมด้วยแต่ว่าก็มาวัดกันวันที่มาปรึกษานี่
ค่ะ
เรา เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเราคิดว่าเราต้องไซส์เท่าไหร่ยังไงคิดมายังไงบ้าง
เอ่อ จริงๆก็มีดูไว้บางเคสแต่ว่าหนูจะเป็นคนค่อนข้างอวบแบบเอ่อตัวใหญ่ก็เลย
อืม
อยากได้ใหญ่นิดนึงใช่
ใหญ่นิดนึงเพราะว่าน้ำหนักห้าสิบเก้าเนาะสูงร้อยหกสิบสาม
ใช่
บีเอ็มไอ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสามก็คือเป็นคนมีเนื้อ มี
ค่ะ
มีสะโพกมีเอ่อแต่หน้าอกก็มีอยู่เนื้ออยู่สองร้อยกับ
ค่ะ
ประมาณสองร้อยซีซีอ่ะวัดได้ร้อยแปดสิบกับสองร้อยยี่สิบแล้วก็คือกระดูกมันเป็นอกไก่มันก็เลยกว้างอยู่ตรงกลางแล้วก็ร่องอกก็จะห่างมากเลยไม่เห็นไม่เห็นร่องเลยนะถ้าใครดูรูปก่อนนี่คือไม่เห็น
ค่ะ ค่ะใช่หน้าอกค่ะ
คือนมเนี่ยมีมีขนาดว่าเกือบสองร้อยซีซีอยู่แล้วนะครับแต่ว่านมมันห่างมันออกข้างเป็นอกไก่อกไก่คือกระดูกนูนตรงกลางแล้วมันจะนมมันจะชี้ออกด้านข้างร่วมกับมีความเป็นนมจุกนิดนึงคือหัวนมมันแหลมเนื้อมันไม่ไม่กระจายตัวเพราะฉะนั้นมันก็กระจุกแล้วก็ทำให้ร่องอกเนี่ยมันมันห่างนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใส่ซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อนี่อาจจะเกิดปัญหาได้นะเพราะว่าใต้กล้ามเนื้อในคนที่เป็นอกไก่เนี่ยมันจะกล้ามเนื้อพวกนี้มันจะห่างออกจากกันใส่เข้าไปแล้วร่องนี่จะยิ่งแบบห่างแล้วก็หัวนมจะชี้ออกข้างเจอเยอะมากแล้วบางคนนี่ถ้ายิ่งใส่ใหญ่ขนาดสี่ร้อยซีซีอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นแบบปวดหลังปวดไหล่กันได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หมอแนะนำเหนือกล้ามเนื้อด้วยซิลิโคน Motiva Ergonomic นะเพราะว่าอยากได้แบบธรรมชาติแล้วก็มีแบบ slope ลงมาเนาะไม่เห็นขอบก็เทคนิคสองกล้องนี่แหละมันจะสามารถยืดปรับเนื้อได้รวมทั้งถึงการเย็บล็อกร่องให้มันพอดีเนี่ยนะครับก็หลังทำเนี่ยก็คือจะได้หนึ่งนิ้วมือไว้ตรงกลางซึ่งมัน
ใช่ค่ะ ใช่
มันจะพอดีมากเนาะมันจะได้ได้ร่องเวลาใส่บาร์เวลาไม่ใส่บาร์ดันเนี่ยมันจะเห็นหนึ่งนิ้วมือนี่ถือว่าดีที่สุดแต่พอใส่บาร์ดันปุ๊บมันถึงจะกลับมาชิดอย่าอย่าไปหลงเชื่อเนาะมันจะมีบางที่เขาก็จะแบบ
ใช่
ถ่ายใส่แบบถอดถอดปุ๊บจิตเลยอย่างเงี้ย
ชิด ใช่ค่ะ
พอใส่บาร์อย่างนั้นจะเกิดปัญหาเพราะนมมันจะแฝดติดกันและอาจจะดูไม่ธรรมชาติเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือเราวัดให้พอดีก็คือข้างหนึ่งใช้สามร้อยเจ็ดสิบห้าอีกข้างหนึ่งก็คือสี่ร้อยซีซีนะ
ใช่ค่ะ
วันลองเนี่ยจริงๆแล้วหมอก็ให้ให้สองถึงสาม สามไซส์เลยแหละ สี่ร้อย
ค่ะ
สามร้อยหกสิบแล้วก็สามร้อยสี่สิบ
ค่ะ
อ่า คือคือ หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสไตล์เราเนี่ยอาจจะแบบเซ็กซี่มากกลางน้อยยังไงก็เลยให้ไปสามไซส์ประมาณว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาแบบเต็ม cup C หรือว่าเอา cup C กลางๆอย่างเงี้ยนะครับหรือแค่ cup C ต้นๆ
ค่ะ
ซึ่งพอลองแล้วก็รู้สึกว่าเอาให้เต็มที่สุดแล้วกันใช่ไหมก็ตกที่สี่ร้อย
ค่ะต้อง ใช่
เป็นยังไงกับการวัดเรารู้สึกว่าตอนที่เราวัดเราใช้เวลานานไหมในการปรึกษาอย่างเงี้ยครับ
อ่า คุณหมอละเอียดมากค่ะแล้วก็คุณหมอพูดตามความเป็นจริงว่าถ้าสามหกศูนย์ตอนนั้นมันจะเสี่ยงนมแฝดหนูรับได้ไหมถ้าถ้าไม่สามหกศูนย์ก็สามก็สามสี่ศูนย์หรือว่าสี่ร้อยไปเลยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ ตัดสินใจอยู่สักพักแล้วก็คิดว่าสี่ร้อยสี่ร้อยเลยน่าจะเหมาะกว่าค่ะ
อ่าเพราะว่าเราแบบใส่เซ็กซี่เนาะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แบบบิกินี่อย่างเงี้ยใส่ใหญ่นิดนึงก็จะดูสวยเนาะ
ค่ะ
ก็หลังทำแล้ว เออเราแบบได้ตามที่เราคิดไว้ไหมในตอนที่ปรึกษาแล้วได้ลองแบบนั้นเราหลังทำนี่เราได้ไซส์เหมือนเหมือนที่วันลองเลยไหมครับ
เอ่อหลังทำพอเริ่มเดินได้ส่องกระจกดูพอถอด bra support ชอบชอบส่งมาค่ะก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่ทำที่นี่กับคุณหมอค่ะ
ก็คือไม่ไม่มีปัญหาอย่างที่เรากลัว
ใช่ค่ะใช่
อ่าก็มีความกลัวอยู่สักสองสามอย่างเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาเรา
ใช่ค่ะ
research หาข้อมูลเกี่ยวกับเสริมหน้าอกเนี่ยก็จะเจอ
ใช่
เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งเรื่องที่บอกว่ากลัวจะเป็นบล็อกกลัวจะดู fake ดูไม่ได้แบบ natural look ใช่ไหม
ค่ะ
เราอยากให้แบบไม่เห็นขอบไม่เกินไม่ล้นออกมาที่คออย่างเงี้ยถือว่าปกติมีความ slope ไม่ล้นมาที่คอเพราะบางคนเนี่ยบางที่เขาทำใหญ่นะใหญ่แต่ว่าใหญ่แบบเป็นลูกที่แบบเขาโฆษณาว่าเนินชัดๆอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันชัดเกินมันมันเลยมาที่คออ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
เออซึ่งไม่เอาเราไม่ได้อยากได้ <laughs> ชัดแบบขนาดนั้นนะ
ไม่ชอบค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เลยมันขึ้นกับเทคนิคการทำไม่ใช่เทคไม่ใช่ว่าเลือกแต่ซิลิโคน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเลือกแต่ซิลิโคนอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ จะ มันคือได้ได้รูปเข้ามาในในหน้าอกแต่ว่าจะเนินจะสวยหรือจะไม่สวยจะพอดีตัวหรือว่ายังไงขึ้นกับหมอในการวัดแล้วก็วางตำแหน่งซิลิโคนเนาะ
ค่ะ
เอ่ออีกปัญหาหนึ่งเห็นบอกว่ากลัวเรื่องพังผืดด้วย
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงอะครับ
เออ ก็นิ่มดีค่ะแล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรอะค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แข็งเก่งไม่ต้องมานวด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกบอกว่าไป หาข้อมูลมาบางที่ทำมาแล้วแข็ง
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเขาก็จะต้องนวดต้องอะไรรอปีสองปีถึงจะแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแข็งเลยอืม ไป ส่วนใหญ่อันนั้นอยู่อยู่ใต้กล้ามเนื้อมันก็ต้องนวดแต่บางทีทำเหนือกล้ามเนื้อก็ยังแข็งนะเพราะว่า
อืม
หนึ่งบางทีเขาใส่ใหญ่เกินไปสองก็คือเขาไม่ได้ยืดเนื้อไม่ได้ส่องกล้องไม่ใส่เดนก็มีนะเพราะว่าบางคนไม่ใส่สายระบายเนี่ยเลือดมันคั่ง
อืม
ทั้งทั้งที่บางคนเนี่ยโฆษณาเอาแต่ว่าโฆษณาว่าโอ้ไม่เดี๋ยวนี้เทคนิคใหม่ไม่ต้องใส่เดนแต่พอไม่ใส่ปรากฏอ๋อมีน้ำคั่งเพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยจริงๆพบว่าเจอโรคซีดเนี่ยเยอะมากที่สุดในโลกเลยอะคือโรคซีดเนี่ยทาลัสซีเมียเนี่ยเจอเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วความซีดเนี่ยบางคน คนที่เป็นทาลัสซีเมียบางคนเลือดหยุดช้าอีกเลือดแผลก็หายช้าเลือดหยุดช้านี่ก็ทำให้บวมช้ำแล้วสุดท้ายก็เกิดพังผืดมากมากกว่า
ค่ะ
ทั่วๆไปเนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ใส่ drain ไม่ใส่ได้นะแต่พอไม่ใส่กลายเป็นว่าพังผืดเกิดมากกว่านมบวมกว่าช้ำกว่ากว่าจะนิ่มเนี่ยหลายเดือน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งของเราเนี่ยใส่ drain แล้วก็ ไม่เจ็บ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะแล้วก็
ปลอดภัยดีไม่ได้แบบว่าติดเชื้ออะไรใช่ไหมครับซึ่งเราก็ไม่ได้กลัวเรื่องการใส่สาย
ใช่ ใช่ค่ะ
drain สักสองสามวันอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ได้หน้าอกที่นิ่มนิ่มอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เรานิ่มมาตั้งแต่กี่วันรู้สึกว่าแบบมันเข้าที่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอาทิตย์แรกก็ชอบแล้วนะคะที่แบบไม่บวมไม่รู้สึกว่าทรงเห็น
ก็ได้ จริงจริงๆจะถ่ายรูปก็ถ่ายได้เลยตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ถึงสองสัปดาห์อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แรกอะนะ
สวย ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ก็ ถือว่า เรื่องความตึงแข็งพังผืดเนี่ยก็ ไม่ไม่มีอย่างที่เรากังวลเพราะเราก็ถือว่าเราหาข้อมูลได้ดีแล้วเนาะเราดูรีวิวจากเรียวรีวิวแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
ที่รายการทั้งทาง Facebook YouTube เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
จะเห็นว่าคนไข้จริงๆเข้ามารีวิวก็แบบว่าก็ได้ผลที่ดีจริงๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะเรื่องของการดมยา
ค่ะใช่
อ๋อเราเป็นยังไงอะกังวลเรื่อง
หนู เออเพราะว่าหนูไม่อยากใช้ยาชาเลยค่ะก็ดูเป็นแค่ที่ใช้ ดมยาสลบเท่านั้นที่มีแพทย์วิสัญญีเอ่อดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งที่นี่ก็ได้มาตรฐานนะคะแล้วหนูก็ดูแลตัวเองด้วยหลังผ่าตัดก็ไม่ได้มีใครมาดูแลก็นอนโรงพยาบาลหนึ่งวันหลังจากนั้นก็ชิลค่ะดูแลตัวเองได้ที่บ้านกลับไป
มีแพทย์อ๋อ อ่า อืม
นอนที่บ้านได้พักรักษาปกติ
ก็คือมันเจ็บอยู่แค่วันเดียวอะเนาะไม่ได้ไม่ได้หนักอะไรมากด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ แค่ตึงๆค่ะ
แล้ว ก็คือดมยาสลบเนี่ยเราก็ถือว่า เอาแบบอันนี้ก็นอนโรงพยาบาลด้วยอ่า
ค่ะ
ก็นอนก็ดมยาสลบนี่ก็สำคัญเพราะว่าต้องต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางเนาะยังไม่เอาไม่เอายาชาเห็นบอกว่ามีประสบการณ์เพื่อนไปทำยาชามาจริงๆเหรอ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะ
ทำนมยาชา
ราคาต่างกันมากด้วยค่ะ
ก็ทำอยู่แค่สักสี่ห้าหมื่นได้สี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ค่ะใช่
คือจริงๆก็ทำได้นะแต่ว่ามันจะเสี่ยงชีวิตเอานิดนึง
ค่ะ
อ่าคือทำนมยาชาถามว่าทำได้ไหมทำได้ยาชายาเบลอเนี่ยทำได้แต่
อืม
ผลเนี่ย ห่างกันแบบ สิบเท่าเรียกว่าอย่างนั้นคือทำได้แต่แบบเสี่ยงเสี่ยงชีวิตผลก็ไม่แน่ไม่นอนบางครั้งมันก็ดี บางครั้งมันไม่ดีเนี่ยเราต้องคิดถึงว่าถ้าเราเป็นคนคนนั้นคนที่ซวยขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะเป็นยังไง
ค่ะ
อย่าคิดแต่ว่าถ้าเรารอดขึ้นมาเราคงประหยัดตังค์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะว่า
ค่ะ
บางทีมันเสี่ยงถึงเสียชีวิตเนาะในการที่แบบเลือดไม่หยุดอย่างเงี้ยหรือว่าการที่แบบมีแบบไปเลือด
ใช่
ไปเสียเลือดอยู่ที่บ้านหรือว่าเกิดปัญหาช็อกระหว่างผ่าตัดได้
อืม ค่ะ
เนาะยายาชายาสลบเนี่ยมันยาชาหรือยาสลบเนี่ยมันมันเป็นประเด็นที่ต้องคิดแต่ว่าถ้าพูดถึงมาตรฐานของการเสริมหน้าอกเลยจริงๆก็คือเป็นยาสลบแน่นอนมีวิสัญญีแพทย์คอยดูมีใส่ท่อช่วยหายใจมีเครื่องช่วยหายใจอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ยาชาก็ลองคิดว่าบางครั้งเนี่ยยาชาเนี่ยมัน มันจะทำได้ในคนที่ไม่ไม่ค่อยมีเนื้อแล้วก็บางคนที่เส้นเลือดมันมันไม่ได้แบบใหญ่มากแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากอายุน้อยมากซึ่งจริงๆเราไม่รู้หรอกถึงแม้เราจะอายุน้อยเราก็ไม่รู้ว่าเราอะ เส้นเลือดของเราเป็นยังไงโครงสร้างของกระดูกของเราเป็นยังไงเพราะว่าเวลาที่หมอเลาะเวลาเลาะทำเป็นช่องให้เอาซิลิโคนใส่ตรงนั้นนะมันใช้เครื่องจี้ไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งใช้อยู่นานเลยใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ซึ่งความร้อนของจี้ไฟฟ้าเนี่ยมันขึ้นไปห้าร้อยถึงพันองศานะคือมากกว่าน้ำเดือดห้าเท่าสิบเท่าอ่ะ
อืม อืม
เออความร้อนขนาดนั้นนะยังบางครั้งยาชามันก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
คือบางครั้งอาจจะ มันอาจจะพอได้คือมันหยุดหรือว่ามันอาจจะมีเลือดซึมออกมาทีหลังเยอะมากแต่ก็ถือรอดไปแต่บางคนมันไม่รอด เออพอเลือดไม่หยุดเนี่ยเจอนะว่าทำยาชาแล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละเขาก็ปิดผ้าแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาล
อืม
แล้วต้องไปหยุดเลือดกันอีกทีไปดมยาสลบกันอีกรอบก็เจอหรือไม่บางคนก็ทำเสร็จแหละแต่ว่ามีเลือดข้างมันก็อักเสบขึ้นมาสรุปก็คือ
อืม ค่ะ
ไม่แนะนำเลยเนาะยาชาสำหรับเสริมหน้าอกนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้สองเดือนผ่านมาแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาเราดมยาสลบมาแล้วก็ การพักฟื้นของเราก็ดูดีตลอดเลยเนาะนี่หมอก็นัดตรวจตลอด
ค่ะค่ะ ค่ะ
เนาะในหนึ่งเดือนแรกนี่ตรวจตั้ง หกเจ็ด ครั้ง ที่ Dreamclinicth เพราะอะไรครับเพราะว่า
ใช่
ผลลัพธ์ของการเสริมหน้าอกมันจะดีไม่ดีมันขึ้นกันในในหกสัปดาห์แรกเพราะว่าจะถ้ามีอักเสบติดเชื้ออะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเกิด พังผืดเกิดนมแข็งหรือมันจะผิดทรงก็ก็ช่วงนี้แหละเพราะบางคนเนี่ยแบบดูแลตัวเองยังไม่ถูกอ่ะ บางครั้งเผลอใช้แรงบางครั้ง เราอยู่นอนผิดท่าอย่างเงี้ยนะครับนมมันเอียงมาอย่างเงี้ยหมอก็จะ ให้วิธีปรับนวดหรือว่าใช้บราปรับ การ ชีวิตประจำวันให้มันให้มันแบบนมมันกลับมาเข้าที่ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเราแบบเออหายไปเลยหรือว่าบางที่เขาไม่นัดอะไรเลยเนี่ย
ค่ะ
เออก็อาจจะเกิดปัญหามาเจอกันอีกทีอ้าวหนึ่งเดือนหรือสามสามเดือนอ้าวมันก็ บิดผิดรูปไปหมดแก้ไม่ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
พูดถึง feedback เป็นยังไงหลังจากที่ทำไป Motiva Ergonomix เนาะทรงกึ่งหยดน้ำสี่ร้อยกับสามร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีเรา
ค่ะ
ผลตอบรับจากคนรอบข้างจาก
อืม
อะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คนชมเยอะค่ะแล้วเพื่อนชอบแฟนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูธรรมชาติหรือบางคนรู้จักที่ไม่ค่อยได้เจอกันเขาก็ ก็ไม่ไม่ได้ทักว่ามันมันดูเฟกหรืออะไรเงี้ยเขาแบบไม่ดูไม่ออกเลยซ้ำว่าทำอะไรเงี้ยค่ะ
ทำมาโอ้แบบเหมือนจริงมาก
ใช่ค่ะค่อนข้างแบบเหมือนจริงคนแบบ slope อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เหมือนเหมือนนมจริงเลยเนาะเพราะว่าดูเข้ากับตัว ก็คือถึงแม้จะเต็มคัพซีก็ไม่ได้ดูว่าใหญ่จนเกิน
ค่ะ
ไปเนาะเพราะเราเป็นแบบสายแนวเซ็กซี่อยู่แล้ว
ค่ะ
เออเป็นคนตัวใหญ่แบบมีโครงใหญ่สะโพกใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยใส่ใส่ไซส์คัพซีได้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่พอดีตัวแล้วก็ได้ผลที่ดีมาก
ค่ะชอบค่ะแต่งตัวสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ ก็สุดท้ายก็มีอะไรอยากจะฝากกับทางบ้านคนที่ดูแล้วก็กำลังตัดสินใจเรื่องว่าอยากจะเสริมหน้าอกเนี่ยเรามีคำแนะนำดีๆยังไงเกี่ยวกับการเลือกที่จะเสริมหน้าอกที่ไหนเลือกอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะมิวคิดว่าถ้าจะตัดสินใจทำหน้าอกทั้งทีแล้วก็เลือกให้ปลอดภัยแล้วก็ครั้งเดียวจบได้มาตรฐานที่สุดนะคะซึ่งมิวก็คิดว่ามิวตัดสินใจถูกมากๆที่มาทำที่ Dreamclinicth กับคุณหมอทรงยศค่ะ แล้วก็ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็มิวคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ
เราก็เลือก
แนะนำค่ะ
อ่า ถ้าไม่ทำที่นี่ก็เราเราก็คงต้องดูรีวิวเยอะๆใช่ไหมครับดูเราเราเลือกแพทย์เฉพาะทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คงต้องเลือกแพทย์เฉพาะทางแหละศัลยกรรมตกแต่งด้วยแล้วก็ดูผลงานเขาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็ เลือกว่า ต้องดูว่าเขาทำแล้วดูหลายๆเคสว่าเขาทำแล้วมันเป็นสไตล์ไหนสไตล์ธรรมชาติหรือสไตล์ที่แบบเห็นชัดว่าว่าเสริม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็เลือกดูว่าชอบสไตล์แบบนั้นไหมแล้วก็ทำส่วนใหญ่ทำเล็กทำใหญ่ยังไง ร่องอกเป็นยังไงเนี่ยเราก็ดูสไตล์ของหมอแต่ละคนนั่นแหละแล้วถ้าเราชอบก็เข้าไปปรึกษา
ใช่
ถ้าวันปรึกษาเนี่ยก็ดูด้วยว่าหมอสามารถประเมินแล้วก็ วิเคราะห์ร่างกายของเราให้ได้ดีแค่ไหนเนาะว่าเรามีปัญหาอะไรแล้ว
ค่ะ
การใส่ซิลิโคนใส่ได้กี่ไซส์ ความเท่ากันเป็นอย่างไรเนาะสองข้างถ้าแบบหมอแบบเออเดินดูแบบโอ้ทำไปเลยสี่ร้อยซีซีแต่ว่าแบบไม่ได้บอกว่าทำแบบนี้แล้วจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
ไซส์เล็กแล้วจะห่างแค่ไหนไซส์ใหญ่แล้วนมจะชิดเกินไปหรือเปล่ามันจะล้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบเออกลับมาคิดแล้วว่าเอออันนี้เขาจะตอบโจทย์เราไหมนะเพราะว่า
อืม
ถ้าหมอที่ดีเนี่ยจะรู้เลยว่าใส่ไซส์เท่านี้ใส่ไซส์เท่านี้กับเท่านี้ที่มันไม่เท่ากันมันจะกลับมาเท่ากันได้ไหม ใส่แล้วร่องอกจะเป็นยังไงมันจะล้นเกินออกข้างหรือว่ามันจะแฝดติดกันตรงกลางหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มันจะดูธรรมชาติแค่ไหนเนี่ยต้องวัดเนื้อแต่ละจุดของหน้าอกให้ชัดเจนนะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถ้าเราไปปรึกษาแล้วหมอสามารถตอบโจทย์เราได้หมด อย่างเงี้ยหมอว่าก็ถือว่าโอเคสามารถที่ที่ไปเลือกทำได้นะแต่ถ้าไปปรึกษามาแล้วรู้สึกหมอก็ยังไม่ตอบโจทย์เราก็ลองเปลี่ยนอะไรลองมาปรึกษาหลายๆที่ดูก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคก็ได้ประสบการณ์ดีๆจากคุณเมลนะครับก็
ค่ะ
วันนี้ก็ได้เคสอีกเคสหนึ่งที่เป็น Motiva Ergonomics ที่ได้หน้าอกสวยแล้วก็ปลอดภัยเป็นธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ